สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เองก็ยังอยู่กับช่วงให้ความรู้กันอีกเช่นเคยครับ โดยที่ผ่านมาเราเคยอธิบายเรื่องหวยหุ้นไปแล้ว คราวนี้เราจะมาทำความรู้จักหวยหุ้นให้มากยิ่งขึ้นกันครับ โดยหวยหุ้นที่ว่านี้ก็เหมือนกับหวยทั่วๆไป จะต่างกันก็ตรงจำนวนที่เอามาเล่น จากเลขทั่วๆไป มาเป็นตัวเลขจากตลาดการค้าหุ้นแทน โดยหวยหุ้นทั่วไปที่เปิดให้เล่นนั้น จะเป็นหวยหุ้นเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ของประเทศต่างๆ ปัจจุบันแล้วหากรวมประเทศไทย หวยหุ้นที่เปิดให้เล่นนั้นจะมีถึง 13 ประเภทกันเลยทีเดียว โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ 1. หวยหุ้นไทย จะมีการออกผลรางวัลทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ออกผลวันละ 4 ครั้ง เวลา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 30 นาที 14 นาฬิกา 30 นาที และ 16 นาฬิกา 45 นาที ตามเวลาประเทศไทย 2. หวยหุ้นสิงคโปร์ จะมีการออกผลรางวัลทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 3. หวยหุ้นอียิปต์ จะมีการออกผลรางวัลทุกๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 4. หวยหุ้นจีน จะมีการออกผลรางวัลทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ออกรางวัลวันละ 2 รอบ ในเวลา 10 นาฬิกา 35 นาที และเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 5. หวยหุ้นเกาหลี จะมีการออกผลรางวัลทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศเกาหลี เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 6. หวยหุ้นดาวโจนส์จะมีการออกรางวัลทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในเวลา 4 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 7. หวยหุ้นเยอรมันจะมีการออกผลรางวัลทุกๆ จันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศเยอรมัน เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 8. หวยหุ้นอังกฤษ จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศอังกฤษ ในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาของประเทศไทย 9. หวยหุ้นอินเดีย จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศอินเดีย ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาของประเทศไทย 10. หวยหุ้นรัสเซีย จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 22 นาฬิกา 45 นาทีตามเวลาของประเทศไทย 11. หวยหุ้นไต้หวัน จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในเวลา 12 นาฬิกา 20 นาทีตามเวลาของประเทศไทย 12. หวยหุ้นฮั่งเส็ง จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ออกผลรางวัลวันละ 2 รอบ ในเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีและเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย 13. หวยหุ้นนิเคอิ จะมีการออกผลรางวัลทุกๆ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ออกผลรางวัลวันละ 2 รอบ ในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีและในเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และทั้งหมดนี้คือหวยหุ้นที่เปิดให้เล่นในปัจจุบัน หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ